เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ ทำให้ไทยยิ่งใหญ่
สวัสดีครับฝากเพื่อไทยด้วยนะครับเบอร์เก้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
แวะมาวิ่งครับอยากโปรโมท
สวัสดีสวัสดีครับ ครับ
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้
เราอยากให้กรุงเทพมีแบบนี้สำคัญที่สุดวันนี้คือเรื่องพรบอากาศสะอาดพยายามที่จะผลักดันตรงนี้มา แล้วก็เรื่องต้นไม้เรื่องอะไรต่างๆก็วันนี้แวะครึ่งทางก่อนนะให้ผู้สมัครทานน้ำก่อนรวมถึงผมด้วย แล้วเดี๋ยวไปกันต่อครับ
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีใหม่นะครับสวัสดีใหม่
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
ขอบคุณครับ
เอามาพี่มา
เรามาวิ่งนานแล้วแต่เราวิ่งช้า
อ้าวเลย
ครับโอเคครับ
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้
ก่อนอื่นต้องพูดเกี่ยวกับการลดรายจ่ายนิดหนึ่งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยความจริงแล้วมาจากเรื่องของสุขภาพไม่ดี ผมคิดว่าสิ่งสำคัญมากค่าใช้จ่ายในการรักษานี่คือปลายทาง เราพบว่าประมาณสัก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจากการที่เราสามารถที่จะป้องกันที่จะเกิดโรคได้ อยากที่จะเชิญชวนทุกๆคนนะครับเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถทำได้เป็นส่วนๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราผลักดันเรื่องพรบอากาศสะอาดนะครับอากาศสะอาดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่จะทำให้คนไทยมีสุขภาพดี แล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องเศรษฐกิจด้วยเพราะฉะนั้นอากาศสะอาดจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับทุกอย่างเป็นเรื่องเดียวกัน เรามีนโยบายรถเมล์สิบ บาทรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ก็คือลดรายจ่ายช่วยเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องปากท้องนะครับซึ่งตรงนี้ก็เข้ากับนโยบายพรรคเพื่อไทยเวลาคนมีความตึงเครียดต่างๆ ก็จะมาตรงนี้นะครับการที่เราทำให้จังหวัดต่างๆ มีสวนสาธารณะที่ดีเนี่ยเราเรียกว่าเป็นพื้นที่รวม ซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจต่างๆ เกี่ยวกับอาหารการที่เราทำให้สตรีทฟู้ดต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมีที่ขายได้คนที่ต้องการจะซื้อตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ใช่แค่ว่าที่กรุงเทพอย่างเดียวแต่เราอยากให้เห็นว่าถ้ากรุงเทพทำได้จังหวัดอื่นก็ต้องทำได้ครับ
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ ทำให้ไทยยิ่งใหญ่